สวัสดีครับสำหรับช่วงนี้เราก็เดินทางมาที่วัดป่าคลอง11นะครับตอนนี้เรากำลังเดินทาง เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานที่ไปไหว้สักการะบูชาขอพรกับปู่นาคราชกันนะครับ กับที่วัดป่าคลอง11เอาละครับช่วงนี้เราไปกันเลยนะครับ ช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณปากทางเข้าวัดป่าคลอง11กันแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะพาทุกท่านเข้าไปไหว้พระ ที่พระอุโบสถกลางน้ำแล้วก็ไหว้ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเพื่อเป็นการขอพรกันนะครับเอาช่วงนี้ไปครับ สำหรับช่วงนี้เราจะให้ทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณร้านค้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะพาทุกท่านเข้าไปที่บริเวณในวัดกันเลยนะครับ สำหรับบายศรีร้านนี้สวยมากเลยนะครับ ท่านที่ชอบก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ นำไปถวายปู่กันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ซึ่งเป็นร้านค้าที่วัดป่าคลอง11นี้นะครับ สำหรับทุกท่านที่มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็มาร่วมกันอุดหนุนร้านค้ากันหน่อยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศร้านค้าของวัดป่าคลอง11นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับท่านมีโอกาสเดินทางมา ร่วมบุญกับทางวัดก็อย่าลืมนะครับ มาอุดหนุนร้านค้ากันด้วยนะครับ กับบริเวณแห่งนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณ ปู่นาคราชกันแล้วนะครับ ปู่ศรีสุโธมย่าศรีปทุมมาครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ นะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดนะครับ มาสักการะบูชากราบไหว้ขอพรกันนะครับ กับสถานที่แห่งนี้นะครับ นี่เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์กลางน้ำกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไป นมัสการกราบไหว้องค์พระกันนะครับเพื่อเป็นการขอพรนะครับแล้วก็พร้อมทั้ง สักการะบูชากราบไหว้ขอพรกับ ปู่ศรีสุโธมย่าศรีปทุมมากันนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าปู่อนันตนาคราชแล้วนะครับอยู่ที่วัดป่าคลอง11แห่งนี้นะครับ เราอยากจะขอเชิญชวนให้กับทุกท่านถ้ามีโอกาสแล้วก็เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนสาธุชนนะครับก็เดินทางมา ร่วมบุญกับทางวัดกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ในพระอุโบสถกลางน้ำแล้วนะครับของวัดป่าคลอง11นะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ก็ชมกันให้เพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์นัทก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์ปู่นินทนาคราชแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ ก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเลยนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยือนที่วัดป่าคลอง11นะครับ เพื่อพาทุกท่านมาเที่ยวเยี่ยมชมสถานที่นะครับ และก็พร้อมทั้งทำบุญไหว้พระกันด้วยกับสถานที่แห่งนี้นะครับ ช่วงนี้เราก็กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะครับที่จะทำบุญกับทางวัดนะครับ มาทำบุญต่อแบงค์ที่องค์ปู่กันได้เลยนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญถ้ามีโอกาสแล้วก็ เดินทางร่วมบุญตามวัดกับทุกวัดทุกสถานที่นะครับ ช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนน้อยหน่อยหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไร ก็ขอให้เดินทางมาด้วยความศรัทธากันก็แล้วกันนะครับ
วันนี้การเข้ามาสัญจรนะคะถนนกรุงเทพนครนายกก็ โซนสะดวก
นี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของปู่สังฆปานาคราชแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมสถานที่อื่นต่อไปเลยนะครับ พระอุโบสถอยู่กลางน้ำนะครับ ก็มีปู่นาคราชนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ด้านหน้า2ตนด้านหลัง2ตนนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสแล้วก็ขอเชิญนะครับ มาร่วมบุญกับทางวัดนะครับ มาไหว้พระทำบุญไหว้ปู่นาคราชกันนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของปู่อินทการนาคราชแล้วนะครับ องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ บนบานศาลเก่าจะขอเรื่องโชคลาภการงานการเงินนะครับ ปู่อินทการนาคราชนี้แน่นอนเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า พระปางนาคปรกแล้วนะครับสำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ท่าน ตั้งใจนะครับ เพื่อเป็นการขอพรกันนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณ ปู่นันโทปะนันทนาคราชแล้วนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานแล้วเราก็จะอำลาพาจากกันไปนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับญาติธรรมและสาธุชนคนใจบุญถ้าท่านมีโอกาสนะครับ ก็เดินทางมาร่วมบุญกันนะครับ กับวัดป่าคลอง11แห่งนี้ เพื่อเป็นแนวทางการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงวัด บำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ และก็พร้อมทั้งได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งบุญนะครับ กับสถานที่แห่งนี้นะครับ ท่านมีโอกาสมาแล้วไหว้พระทำบุญไหว้ปู่นาคราชกันนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็จะอำลาพาจากกันแล้วนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมกันมาจนจบคลิป ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมอาจารย์นัทต้องขอลาไปก่อนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ